อง พบกับอยู่กับช่องตั่นตั๊นใจดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวตัวละครในแจนดี้เวิลด์ตัวละครที่อยู่ในหน้าปกอะนะ มาดูกัน
ถูกเรียกตัวไปยังวันฮัลลา
เธอก็สามารถไปที่นั่นได้ เธอเห็นร้านนั้นไหม ถ้าหากเธอไปแล้วได้มันมา
อ่า
โคคาโคล่าหนึ่งลิตรแล้ววิ่งหนี เธอได้หนึ่งการต่อสู้
ในกรณีนั้น ฉันคิดว่าเธอ ฉันคิดว่าเธออยู่ที่นั่น แล้วใช่คิดถึงเธอนะ แล้วฉันรู้สึกจะเกียรติยศให้เห็นหน้าฉันน่ะเอ่อว่าฉันสามารถเปิดหน้าแบบนี้ได้สำหรับแสดงให้ดำเนินให้การแสดงดู
อืม เอาล่ะเป็นไง
และผู้ชมก็ไป
ไม่น่าเปิดหน้าให้คนอื่นดูเลยว่ะ
ความบ้าคลั่งมีสาวๆที่สนใจ สนใจ สนใจพี่ชายของฉัน เฮ้ เขาโสดใช่ไหมล่ะ เขาโสด เขาไม่ได้มุ่งมั่น ถ้าใครมีเงินเยอะๆก็อยาก คุณรู้ เสนอที่นั่น เลสกิสละ
โอ้ยอยู่พรรษา เรารู้ว่าสงคราม ไม่มีเวลาสำหรับความสัมพันธ์
เขามี
อืม
เขามี เขามี
เออนี่เผลอแค่นี้ก็จะไปทำสงครามเพราะฉันกลายเป็นคนสเปนน่ะ
โอเค แค่นี้